สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการนำของเก่า ที่ใช้งานไม่ได้แล้ว เช่นหลอดไฟตามโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่เสียแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วตัวหลอดไฟมันใช้ได้นะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ลุงตุ้ยก็ได้มาจาก หลอดไฟพวกนี้ลุงตุ้ยก็ได้มาจากโคมไฟต่างๆเหล่านี้นะ นี่ลุงตุ้ยก็จะแกะให้ดูนะครับ ว่าด้านในเขาเป็นอย่างไรแบบนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็ลองไปหาทำดูนะครับ เวลาเราจะทิ้งสิ่งของใดก็ ลองดูส่วนที่มันใช้งานได้เนี่ยเพื่อนมันก็จะมีแบตเตอรี่แบบนี้ด้วยนะ อันเนี้ย ลุงตุ้ยก็ไม่ได้ใช้งานด้วย จะต้องการหลอดมันเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเทสดูกันนะครับว่า หลอดไฟของเขาใช้ได้กี่หลอดแบบนี้นะ นี่อันนี้หลอดเต็มนะครับ ใช้ได้ ถ้าเราแตะขั้วผิดแบบนี้มันจะไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เปลี่ยนขั้วแบบนี้เห็นไหมครับ ติดแล้วนะ นี่บวกลบแตะเข้าไป โอเค ก็ใช้ได้ทุกดวงเลยนะครับ เนี่ยเพื่อน ทำแสงสว่างใช้แบบของที่มันทิ้งแล้วนะ เราก็เอาส่วนที่เขาใช้งานได้เอามาใช้งานนะครับ แบบนี้เลย ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ ลุงตุ้ยก็จะใช้กล่องแบบนี้นะครับ เป็นพลาสติกบางๆ หิ้วได้แบบนี้นะ ไม่ได้ใช้งาน นี่ แล้วก็จะเอาแผ่นไม้อัดหรือแผ่นอะคริลิกมาวางให้เรียบๆแบบนี้นะครับ แต่ตรงนี้พื้นมันไม่เรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาไม้มาหนุนให้มันพอเมื่อเวลาเรากดลงไปมันจะไม่อ่อนตัวนะครับ ตรงนี้ต่อมาลุงตุ้ยก็จะได้ แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ ที่มาจาก คอมพิวเตอร์ หรือโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยซื้อมาทั้งหมดเนี่ย100นะครับ นี่ก็ละ10 กว่าบาทแบบนี้นะครับ ก็จะมี 3.7 โวลต์นะครับ นี่เขาระบุมาไว้ เราก็ลองวัดดูตัวไหนใช้ได้เราก็จะใช้งานตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ บางทีเราก็ต้องเอาไปชาร์จก่อนนะครับ ตรงนี้เพราะว่าเขาแกะมาเราก็ไม่รู้ว่า แบตมีอันนี้มีนะครับ 3.92 อย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ 3.8 นะครับ 3.8 โวลต์ เราก็ลองวัดดูนะครับ นี่ 3.87 โวลต์เลยนะครับ เราก็จะวัดตรงนี้ทุกตัวอันไหนยังไม่มีแบตเราก็ไม่ใช้นะครับ เราจะใช้ตัวที่มี มีพลังงานนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็ 3.7 โวลต์นะครับโอเคเราก็ลองแตะดูบวกลบ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับอันนี้แบตน่าจะหมด เราก็ไม่ใช้งานนะครับส่วนตัวนี้เป็น2ก้อนนะครับนี่ประกบกันอย่างนี้ มีไฟด้วยนะครับตัวนี้ถ้าเราวัดผิดมันก็จะมีเครื่องหมายลบติดอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือ 3.78 นะครับนี่ลองแตะดูแบบนี้เลยนะครับเป็นอันใช้ได้นะเพื่อนๆนี่เราก็จะมีแบตเตอรี่ ใช้งานแล้วนะครับ ตรงนี้เลย โอเค นี่นะครับ นี่ 3.78 โวลต์นะครับก็เป็นอันว่าเราจะใช้ก้อนที่มีไฟนะครับตรงนี้โอเคส่วนก้อนที่ไม่มีตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปทำการ ชาร์จก่อนนะครับเราก็จะใช้พวกนี้ในการทำงานของเรานะครับโอเคก็จะมีประมาณ5ก้อนแบบนี้นะครับนี่เลย นี่คือ5ก้อนที่เราจะใช้งานลุงตุ้ยก็จะวางประมาณอย่างนี้ให้ดูก่อนนะครับว่าการวางลักษณะแบบนี้นะมันเป็นแบบบางๆมันก็จะสะดวกในการที่เราจะทำงานประเภทแบบนี้นะครับ โอเคนี่คือ DIY ความสว่างของเรานะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ถูกใจหรือไม่สวยอันนี้ก็อยู่ที่การวางของเรานะครับแต่ลุงตุ้ยจะทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับนี่เราก็จะวางประมาณอย่างนี้นะ เดี๋ยวก็จะมีสวิตช์เปิดปิดใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะวางตำแหน่งกันนะครับต่อมาเพื่อนเราจะทำแผ่นล่างก่อนนะครับก็คือ เอาแผ่นอะคริลิกหรือไม้อัดเนี่ยวางเป็นฐานรองให้มันเท่ากับ พื้นที่มันนูนขึ้นมาตรงนี้นะครับเพื่อที่ให้ ทั้งหมดมันเท่ากันเวลาเราวางแผ่นลงไปมันก็จะเท่ากันนะครับนี่เราจะวางแบบนี้นะเดี๋ยวทั้งหมดนี้เราก็จะติดกาวนะครับเพื่อนจะใช้เป็นปืนกาวหรือกาวสองหน้าก็ได้นะ แบบนี้เลยนะครับที่เป็นฐานรองแบบนี้นะโอเค มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่เลย เราก็ค่อยๆทำไปนะครับอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจของเราถ้าเพื่อนมีกล่องที่มันพื้นมันเรียบก็จะดีนะครับแต่ว่าลุงตุ้ยได้กล่องแบบนี้มาก็ทำตามหน้าเสื่อแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ลุงตุ้ยก็จะใช้ปืนกาวยิงเข้าไปแบบนี้นะนี่มันก็จะเกาะลงไป เรียบๆแบบนี้นะแล้วเราก็เอาแผ่นแรกวางลงไปก่อนนะครับอันนี้เป็นแผ่นอะคริลิกนะเพื่อนๆลุงตุ้ยใช้ แผ่นอะคริลิกแล้วก็ตัดตามขอบที่ ของกล่องเขานะครับนี่เลยก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ นี่เดี๋ยว ปุ่มเปิดปิดก็จะติดบนหัวนี้นะครับนี่เลยต่อมาเราจะวางแบตเตอรี่ของเรานะครับแบบบาง แบบนี้มันก็จะได้ประโยชน์ ในการใช้พื้นที่นะเพื่อนๆนี่ เราก็จะวางตำแหน่งที่เราต้องการเลยนะครับ นี่เลยเพราะว่าความบางของเขานี่เท่ากันก็จะดีไปอย่างนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมีอีกแผ่นหนึ่งมาปิดนะครับแล้วเราก็จะวางฐานรองด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องวางด้วยเพื่อที่จะรับขอบอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ต่อมาเพื่อน เราก็จะมาต่อสายไฟกันตรงนี้นะครับเราก็คำนวณสายไฟให้ยาวพอประมาณนะครับ นี่ สวิตช์เปิดปิดอยู่ ตำแหน่งตรงนี้นะเราจะใช้ ทั้งหมด5ตัวนะเพื่อน เดี๋ยวเราคำนวณดูก่อนนะครับว่า จะใช้ประมาณกี่ตัวตรงเนี้ยสองข้างที่เป็นพ่วงกันแบบนี้ลุงตุ้ยจะใช้สวิตช์อันเดียวดีกว่านะครับ นี่ เพื่อประหยัดพื้นที่นะนี่เพื่อนเราก็จะวางประมาณอย่างนี้นะ เราก็ติดกาวลงไปเลยนะครับ เพื่อให้เขาอยู่ตัวตรงนี้นะนี่เราก็หาตำแหน่งที่เหมาะสมลงไปนะครับนี่เลย ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ ต่อมาเราก็จะดูขั้วด้วยนะเพื่อนตรงนี้ก็สำคัญนะเราก็ต้องเติมเนื้อตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่เวลาเราใส่สายไฟเข้าไปจะได้ง่ายๆนะครับตรงนี้ ขั้วบวกขั้วลบเพื่อนต้องจำให้ได้นะครับถ้าเกิด กลัวลืมก็ต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับตรงนี้ เห็นไหมเพื่อนตรงนี้เราก็ต้องต่อออกมาแบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้ห้ามชนกันนะ เราต้องบัดกรีให้ดีนะตรงนี้ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะครับ นี่เลยขั้วบวกเราก็แตะเข้าไปขั้วลบอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเราวัดดูแล้วว่าบวกอยู่ข้างไหนแล้วก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับนี่เลยเมื่อเราบัดกรีขั้วเสร็จแล้วตรงนี้เราต้องยึดให้แข็งแรงเลยนะครับด้วย กระดาษกาวหรือ ปืนกาวก็ได้นะตรงนี้ทำให้แข็งแรงนะครับนี่ เราก็ดูตรงนี้ลุงตุ้ยก็ไม่ได้บอกทีแรกว่ามันมีสัญลักษณ์อยู่ที่ขั้วด้วยนะครับเป็นเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบเพื่อนก็ต้องสังเกตเอานิดนึงนะครับตรงนี้เราจะวางตรงนี้2จุดนะครับ แล้วเราก็ทำการเจาะ สว่านเข้าไปใส่สวิตช์นะครับต้องระวังแบตเตอรี่ของเราด้วยนะครับนี่เราก็ เจาะให้เขาได้พอดีก่อนนะครับนี่แล้วเราก็ ใส่สวิตช์เข้าไป นี่ตรงนี้ลุงตุ้ยจะใช้2ตัวนะครับข้างนี้ ส่วนข้างนี้ลุงตุ้ยจะใช้1ตัวนะครับ โอเค นี่เราก็เจาะเข้าไประวังมือด้วยนะเพื่อนๆนี่เราก็ใส่เข้าไปให้พอดีเลยนะครับแข็งแรงโอเคเมื่อได้แบบนี้แล้วตรงเนี้ยที่ลุงตุ้ยบอกที่แรกเนี่ย เราติดกาวปืนกาวเข้าไปแบบนี้นะครับ ติดด้วย เทปใสก็ได้หรือเป็นเทปกระดาษกาวก็ได้นะครับเอาแบบเหนียวๆให้แข็งแรงนะครับต่อมาเราก็ต้องมาทำขอบตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆนี่ที่ฝาครอบลงไปถ้าเราไม่บากตรงนี้ออกนะ เวลาเราปิดไปมันจะไม่สนิทใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราก็ทำการเจาะลุงตุ้ยก็ใช้ บัดกรีตรงนี้นะเอาความร้อนมาละลายพลาสติก ตรงนี้นิดนึง ไม่ให้มันติดขอบกันนะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำการบัดกรีหัวขั้วสวิตช์กันนะครับตรงนี้ เราต้องใส่มันจะมี2ขาใช่ไหมครับตรงนี้เป็นขั้วบวกนะครับ2ขาขาที่1มาจากแบตเตอรี่นะครับ เป็นขั้วบวก พอขาที่2เป็นขั้วบวกมาจาก หลอดไฟนะครับ ต้องเป็นขั้วเดียวกันนะครับเป็นคือขั้วบวก เราก็แตะลงไปอันล่างก่อนก็ได้นะครับนี่เลย แล้วเราก็คำนวณให้ดีนะครับให้พอดีกับ ขาสวิตช์นะครับ นี่เราก็บัดกรีเข้าไป นี่นะครับง่ายนิดเดียวเลยนะเพื่อนๆลองฝึกทำดูนะครับตรงนี้ไม่ได้ยากเลยและอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้อันตรายด้วยนะครับเพราะว่า มันเป็นไฟ DC นะครับ นี่ เราก็ต้องระหว่างที่เราทำการบัดกรีขั้นตอนนี้เราต้องเช็คด้วยนะครับว่า เราบัดกรีแล้วไฟมันจ่ายมาถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกก็ต้องแก้ไขก่อนนะครับเราจะได้ไม่ข้ามขั้นตอน เมื่อได้ครบตรงนี้แล้วเราก็จะปิด ตำแหน่งนี้ไว้นะครับแล้วเราก็ทำการ เจาะรูเพื่อให้ขั้วลบที่เหลืออยู่ของแต่ละคู่ขึ้นมานะครับก็คือสีดำ นี่เราก็เจาะแล้วก็ร้อยขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็เอา สีแดงจากแบตขึ้นมาด้วยนะครับนี่เลยเพราะว่าแผ่นนี้มันจะอยู่ ใต้สวิตช์นะครับเดี๋ยวเราใส่เข้าไปตรงนี้ ให้แข็งแรงเลยนะครับนี่ลุงตุ้ยก็ใช้กาวกระดาษแบบนี้นะ นี่ถ้าสายมันสั้นเราก็ต่อขึ้นมาได้นะครับตรงนี้เราก็ตัดให้พอดี ใช่ไหมครับจากแบตเตอรี่ขึ้นมาเป็นขั้วบวกเราก็เอามาใส่ที่ ขาสวิตช์ขั้วบวกอีกขาหนึ่งใช่ไหมครับที่มันเหลืออยู่โอเคก็จะประมาณนี้นะนี่ ส่วนขั้วลบนี่เลย เราก็จะเอามาใส่กับหลอดไฟด้วยนะครับ นี่ ขาหลอดไฟตรงนี้เราก็เดินสายขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อที่ไปใส่กับสวิตช์นะครับ นี่ ตรงนี้ลุงตุ้ยก็จะวางประมาณตำแหน่งแบบนี้นะนี่แล้วก็คำนวณให้ดีว่า อยู่ประมาณนี้เราก็บัดกรีขั้วบวกเข้าไป ที่ขาสวิตช์ก่อนนะครับ ส่วนขั้วลบเราก็จะไปใส่กับ ขั้วลบสีดำที่มาจากแบตขึ้นมาจากข้างล่างนะครับนี่เราก็โยงลงไปนี่จ่ายไฟแล้วนะครับส่วนตรงนี้ เราต้องใช้ท่อหดหรือไม่ก็ใช้เทปพันสายไฟก็ได้นะครับตรงนี้ต้องปิดด้วยนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับขั้วที่เราเป็นขั้วบวกนะครับตรงนี้ เราต้องป้องกันไว้ด้วยนะครับโอเค ก็จะได้1หลอดแล้วนะครับตรงนี้เปิดปิดได้ต่อมาลุงตุ้ยจะใช้ หลอด สั้นอย่างนี้ดีกว่าสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้ สวิตช์ขาเดียวเลยนะครับตรงนี้มันจะมีอยู่ก้อนเดียวใช้แบตก้อนเดียว นะครับส่วน สองอันนี้มันก็ใช้ได้แต่ว่าลุงมันยาวไปนิดนึงลุงตุ้ยก็อยากใช้ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้คล้ายๆกันนะครับแบบนี้ โอเคก็จะมาลองดูตรงนี้นะครับ ต่อมาเพื่อนเมื่อตรงนี้ มันวางตำแหน่งบัดกรีลงไปแล้ว นี่นะเพื่อนเดี๋ยวดูก่อน ถ้าเกิดลุงตุ้ยจะใช้แบบ ยาวแบบนี้นะ มันจะเกะกะไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับนี่เลย โอเคตรงนี้มันจะวางยากนิดนึงเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับค่อยๆทำไปทีละจุดก่อนนะครับอันนี้ลุงตุ้ยจะใช้ อลิมก่อนนะครับเดี๋ยวลุงตุ้ยต่ออลิมให้เพื่อนๆดูก่อนตรงนี้ขั้วบวกกับขั้วลบใช่ไหมครับมันก็ปกติอยู่แล้วเราก็แตะขึ้นมานะครับ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบใช่ไหมครับ นี่เลย อันนี้ต่อปกตินะครับบวกลบ โอเคเราก็ทำการบัดกรีเข้าไป ตรงนี้นะครับ นี่เลย เราก็คำนวณให้ดีนะครับอย่าให้ชนกันนะ โอเคก็จะได้ประมาณแบบนี้นะ นี่คือหลอด ที่2ใช่ไหมครับ ถ้าอยู่ด้านบน นี่เราก็ดูความแข็งแรงด้วยนะครับ เราก็จะวางประมาณอย่างนี้นะแล้วเราก็ตัดสายขั้วบวกเอาไปใส่ที่ขาสวิตช์นะครับนี่ก็จะดอกมาประมาณนี้นะ เราก็ทำการบัดกรีเข้าไป ตรงนี้ต้องระวังมือด้วยนะเพื่อนๆนี่ เราก็แตะเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่เลย อันนี้ก็คือ เหลือขั้วลบเราก็เอาไปจ้ำกับสายขั้วลบที่มาจากแบตข้างล่างนะครับตรงนี้เราก็เอาไป จ้ำมาไว้แบบนี้นะครับนี่ กะคำนวณให้ดีนะครับให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราแตะเข้าไปแล้ว ถ้ามันเปิดสวิตช์อยู่ไฟมันก็จะติดทันทีเลยนะครับนี่แบบนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ติดแล้ว เราก็ทำการบัดกรีด้วยแล้วก็ใส่ท่อหดด้วยนะครับ นี่เลยโอเค ส่วนตรงเนี้ย ลุงตุ้ยก็จะใส่เป็น หลอดสั้นตรงนี้นะ ไฟมันจะคล้ายๆกันนะครับโอเคแล้วขั้วลบก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ขั้วลบตรงนี้ เดี๋ยวลุงตุ้ยตัดตรงนี้ออกก่อนเราจะใส่ลงไปข้างล่างนะครับเพราะว่าถ้าเราพาดขึ้นมาข้างบนเนี้ยมันก็จะดูไม่สวยนะครับนี่ลุงตุ้ยก็จะดึงลงไปข้างล่างเพื่อเอาไปจ้ำกับแบตเตอรี่ขั้วลบที่อยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้เราก็ตัดสาย แล้วก็บัดกรีขั้วลบลงไปแบบนี้นะครับต่อมาลุงตุ้ยก็จะติด กาวสองหน้าไปเลยนะครับ วางตำแหน่งที่แน่นอนลงไปตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะวางเลยนะครับโอเคก็จะอยู่ประมาณนี้นะแล้วเราก็บัดกรีขั้วลบ ให้เรียบร้อยและแข็งแรงด้วยนะเพื่อนๆตรงนี้ ถ้ามันยาวไปเราก็ ตัดออกได้นะครับนี่ แล้วทุกหลอดก็จะติดกาวสองหน้าทั้งหมดเลยนะครับ นี่อันนี้คือติดถาวรแล้วนะครับโอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะนี่ อย่าลืมใส่ท่อหดด้วยทุกเส้นเลยนะครับ ขั้วนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะเพื่อนๆนี่ติดเข้าไปทีเดียวเลยนะครับ โอเคก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะนี่คือ3หลอดที่มันใช้งานได้แล้วใช่ไหมครับโอเคนี่ถือว่าสว่างจ้าเลยนะเพื่อนๆนี่ ลุงตุ้ยปิดไฟให้ดูตรงนี้นะครับ ต่อมามันก็จะเหลืออีก2หลอดใช่ไหมครับ2หลอดตรงนี้ เราจะต้องต่อจากข้างล่างขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคู่นี้เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวคู่นี้ลุงตุ้ยจะติด ตรงนี้ ส่วนข้างนี้ก็จะติดเหมือนกันนะครับก็คือขั้วลบ กับขั้วบวก นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยจะเจาะ ให้สาย ขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่เลย โอเค ขั้วลบ นี่ขั้วบวกแตะเข้าไป แล้วก็เอาลงไปจ้ำกับ แบตเตอรี่ข้างล่างนะครับตรงนี้ นี่แต่ว่าสวิตช์ขั้วบวกของอันเนี้ย เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สวิตช์ด้านบนนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่เลยลุงตุ้ยก็ติดกาวลงไปแบบนี้ถือว่า พร้อมแล้วนะครับนี่วางลงไป นะครับแล้วก็กดให้แน่น โอเคก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะนี่ โอเคครับ ต่อมาเพื่อนมันก็ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเห็นตำแหน่งเป็นขั้วลบเราก็เอาขั้วลบของหลอดนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับที่ขั้วลบที่แบตเตอรี่นะครับเราก็บัดกรีไป ส่วนขั้วบวกเราจะต้องเอามาที่ ขาสวิตช์ที่เหลือนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาโผล่ตรงนี้นะนี่ลุงตุ้ยก็เจาะ ให้สายไฟมันขึ้นมาตรงนี้นะนี่เลย โอเคแล้วเราก็ทำการบัดกรีเข้าไปนะครับ นี่ โอเคง่ายนิดเดียวเลยนะเพื่อนๆนี่เลย เห็นไหมครับเมื่อเราเปิดคู่นี้ติดทั้ง2หลอดนะครับคู่นี้ก็ติด2หลอดแบบนี้นะครับส่วนอันเล็กเนี่ยติดอันเดียวนะครับ นี่เพื่อน โอเคไหมครับสว่างจ้าเลยนะนี่เป็นไฟฉุกเฉินที่ ทำมาจากสิ่งที่เหลือใช้แล้วนะเพื่อนๆนี่ โอเคก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะแล้วเราก็ ลองปิดดูกระเป๋าก็ใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ ส่วนขั้วบวก กับขั้วลบ ตรงนี้เราก็เดินสายมาเพื่อที่จะไปเข้ากับ โมดูลชาร์จสำหรับชาร์จแบตนะครับเวลาแบตหมด เราก็จะเดินมาเป็นคู่ก่อนนะครับนี่เลยเราก็ พันเอาไว้แบบนี้เลยนะครับเพื่อสายไฟมันจะได้ไม่สับสนนะครับ นี่เลยเราก็เดินเป็นคู่ๆมานะครับ นี่ ขั้วบวกเราก็แตะเข้าไปแล้วก็จับคู่กับสีดำขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็เอากระดาษเทปปิดเอาไว้นะครับจะได้จับเป็นคู่ได้ถูกต้องนะครับบวกกับลบ แบบนี้นะคู่ที่1ก็จะประมาณอย่างนี้นะโอเค อันนี้คือ คู่ที่1ใช่ไหมครับต่อมาคู่ที่2ก็ทำเหมือนกัน แล้วก็คู่ที่3ก็เหมือนกันนะครับก็จะมี3คู่ใช่ไหมครับเพราะว่าเราใช้โมดูลชาร์จ 3.7 โวลต์เนี่ย3ตัวนะครับโอเค ชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่เลย เราก็ตัดสายให้มันเท่ากันแบบนี้นะครับเมื่อได้สายไฟ3คู่ทั้งหมดแล้ว ต่อมาเราก็จะเอาโมดูลชาร์จ 3.7 โวลต์มา3ตัวแบบนี้นะครับนี่แล้วเราก็ใส่บวกลบบวกลบทั้งหมด3อันนะครับ ต่อมาเพื่อนเราก็จะมาปิด ขั้วที่เราบัดกรีสายไฟตรงนี้นะครับให้ดูไม่น่าเกลียดแบบนี้นะครับนี่เลยเราก็ ทำการปิดให้หมดทุกขั้วเลยนะครับก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะนี่ ต่อมาเราจะมาวางโมดูลชาร์จกันนะครับตรงนี้ลุงตุ้ยมองแล้วว่าถ้าอยู่ข้างๆตรงนี้มันจะไม่สะดวกในการใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุงตุ้ยจะมาไว้ด้านหลังตรงนี้ทั้ง3ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหาตำแหน่งที่เหมาะสมและวางนะครับ ตรงนี้ปีกมันเกินมาหน่อยนึงเราก็ตัดออกได้นะครับทั้ง3ตัวเลยนะครับ นี่แบบนี้ แล้วเราก็ จะมาวางแบบนี้นะครับจะได้แข็งแรงต่อมาถ้าเราวางไปกับกล่องเลยเนี่ยเวลาเราชาร์จเนี่ยหัวชาร์จมันสูง มันจะหนุนแล้วมันก็จะใช้งานลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุงตุ้ยจะใช้แผ่น อะคริลิก หนาพอประมาณแล้วก็เอามาลองโมดูลชาร์จนะครับ แล้วลุงตุ้ยก็จะเจาะสายไฟตรงเนี้ย ขึ้นมานะครับ2ขั้วบวกลบ เพื่อที่ให้สายไฟมันออกมาตรงช่องตรงนี้นะแล้วมาเข้ากับโมดูลชาร์จนี่ลุงตุ้ยก็จัดเป็นคู่ออกมาแบบนี้เลยนะ นี่ แล้วก็ ทำการยึด ตรงนี้ นะครับ ลุงตุ้ยจะใช้ อีฟ็อกซี่ นะครับติด หรือเพื่อนจะใช้เป็นแบบน็อตยึดก็ได้นะแล้วแต่เราเลยแบบนี้นะครับหาวิธีเอาแต่ว่าถ้าใช้ epoxy ก็จะง่ายต่อการใช้งานนะครับนี่แล้วเราก็ลอง ทำการชาร์จดูว่ามันสะดวกมือไหมแบบนี้นะครับ ตรงนี้ต้องดูความสูงด้วยนะครับโอเค ต่อมาเราก็จะทำการ ติดโมดูลชาร์จเข้าไปที่แผ่นอะคริลิกนะครับเราก็ทำทีละตัวแบบนี้เลยนะครับ นี่ต้องใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ นี่เราวางลงไป แล้วก็ปล่อยให้เขาเซตตัวนะครับ เราต้องรีบทำนิดนึงนะเพื่อนๆตรงนี้เลยนะครับ ผสมให้เท่ากันนะครับ นี่ A กับ B แล้วก็วางลงไปตำแหน่งที่เราคำนวณเอาไว้นะครับว่า สายไฟจะขึ้นมาตรงไหนเราก็ต้องวางให้ใกล้เคียงนะครับ เพื่อที่เราจะบัดกรีได้แบบง่ายๆนะครับ นี่เลยตัวสุดท้ายก็เหมือนกันนะครับเราก็ทำแบบนี้ โอเคก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆ นี่เลยเราก็วางแล้วก็รอเขาเซตตัวนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันจะแห้งไวมากเลยนะครับ ต่อมา เราก็จะทำการ วางลงไปที่พื้นเลยนะครับพื้นกล่องเพื่อให้แท่นของโมดูลชาร์จเนี่ยวางลงไป แนบลงไปกับตัวกล่องเลยนะครับนี่เราก็ ทำการผสมให้เรียบร้อยเลยแล้วก็วางลงไปนะครับนี่ เอาให้ตรงเลยนะเพื่อนๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ ให้เขาเซตตัวแป๊บหนึ่ง ต่อมาเราก็จะทำการเติมเนื้อตะกั่วเข้าไปก่อนขั้วบวกกับขั้วลบ ตรงนี้เพื่อนต้องดูให้ดีนะครับมันจะมี B บวกกับ B ลบ เราก็เข้าใจได้เลยนะครับว่า B บวกสีแดงใช่ไหมครับ B ลบสีดำเราก็ใส่เข้าไป ทั้ง3ชุดเลยนะครับตรงนี้ เพื่อนอย่าลืมปิดผ้าปิดจมูกด้วยนะ ตรงนี้เราทำงานกับพวกนี้เราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ โอเคลุงตุ้ยก็เตือนทุกครั้งนะเพื่อนๆ นี่เลยเราก็ ใส่เนื้อตะกั่วเข้าไปถ้ามันยาวเราก็ตัดออกนิดนึงนะครับอย่าให้ขามันยาวไป เดี๋ยวมันจะไปโดนขั้วตรงอื่นนะครับนี่เราก็วางให้ดีแล้วก็บัดกรีเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ลบ ขั้วลบ อันนี้ ขั้วบวกอันนี้ขั้วลบแบบนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไป ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ นี่ตรงนี้นะเพื่อน ส่วนสายไฟเดี๋ยวเราค่อยดึงเข้าไปนะครับแต่ตอนนี้เรามาเทสดูก่อนนะครับ ตรงนี้ ไฟมันต่อครบทุกขั้วแล้วนะครับถ้าเสียบแล้วต้องเป็นสีแดงนะครับนี่คือการจ่ายไฟเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับนี่เลยต้องสีแดงทั้งหมดนะครับ โอเคก็เป็นอันใช้ได้นะตรงนี้ นี่เลย ส่วนแท่นเนี้ยถ้าเราขยับบ่อยๆนานๆอนาคตก็ไม่แน่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เจาะรูยึดด้วยน็อตสกรูตัวเล็ก ข้างละ2ตัวก็ได้นะครับตรงนี้เราก็ยึดเอาไว้ให้แข็งแรงนะครับ นี่แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปแบบนี้เลยนะครับโอเค อันนี้แข็งแรงแน่นอนนะครับ ตรงนี้เพื่อนอย่าใช้น็อตยาวนะถ้าใช้น็อตยาวเดี๋ยวมันจะไปโดนแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านในใช่ไหมครับ นี่เราก็ใช้ตัวพอประมาณนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ต่อมา เราจะมาใส่สายไฟให้ลงไปให้แนบที่สุดเลยนะครับ นี่เราก็กดเข้าไปตามนี้เลยนะครับ นี่เพื่อนจะใช้ กาวร้อน ปืนกาว แตะเข้าไปก็ได้นะครับให้สายไฟมันแข็งแรงตรงเนี้ยเราก็ ยึดน็อตด้วยก็ดีนะครับ นี่มันก็จะแข็งแรงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้มันก็ล็อกได้ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรเมื่อเต็มมันก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะส่วนสีแดงเนี่ยมันยังไม่เต็มใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับอันนี้ไฟไม่ดูดแล้วก็ มีความร้อนนิดหน่อยนะครับตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าถ้าเต็มแล้วมันก็จะตัดเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับโอเค นี่คือการทำงานของเขานะครับ นี่เราก็ชาร์จแล้วก็แข็งแรงด้วยแบบนี้นะครับ สายไฟทุกเส้นทุกขั้วเพื่อนก็ต้องเช็คให้แข็งแรงนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปทำการเทสดูนะครับว่า เขาให้ความสว่างแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยไปดูห้องข้างหลังนะครับเพราะว่าตรงนี้นี่เปิดไฟอยู่นะครับตรงนี้ประมาณ 2 ทุ่มกว่านะครับตรงนี้ โอเคนี่คือไฟในห้องปกตินะครับ ต่อมาเดี๋ยวลุงตุ้ยจะปิดไฟแล้วก็จะมาเปิด โคมไฟของเรานะครับนี่อันนี้ปิดนะครับ โอเค ปิดปุ๊บ แบบนี้ยังจะมืดเลยนะครับ ต่อมาลุงตุ้ยก็เปิด ไฟที่เราทำกันนะครับเราจะเรียกชื่ออะไรดีนะเพื่อนๆเดี๋ยวลุงตุ้ยตั้งชื่อก่อนนะครับโอเคนี่คือความสว่างที่ เขาให้นะครับตรงนี้สว่างจ้าเลยนะเพื่อนๆนี่เลยนี่ของเหลือใช้แล้วนะครับ เอามาใช้งานได้ยามฉุกเฉินแบบนี้นะครับนี่สว่างจ้าเลยนะครับ โอเคก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่เลย นะครับ เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินเวลาไฟดับนะครับ ตรงนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับ โอเค นี่เลยก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ นี่ โอเค ก็เป็นอันใช้ได้นะเพื่อนๆ เพื่อนลองไปทำดูนะครับ ได้ผลอย่างไรเราก็มาแบ่งปันกันนะครับ นี่จากของเหลือใช้ของเรานะครับ มันก็จะสว่างประมาณนี้ อันนี้อยู่ในกล่องนะ ลุงตุ้ยไม่ได้เปิดฝาครอบ ถ้าเปิดฝาครอบจะสว่างจ้ากว่านี้นะครับ เพราะว่า กล้องเวลามันจับที่แสงสว่างแล้วมันจะมองไม่เห็นนะครับ ลุงตุ้ยก็ให้ดูแค่ประมาณอย่างนี้นะ อันนี้เราก็เปิดไฟปกติแล้วนะครับ นี่เลย ก็ไฟก็ติดแล้ว หลอดไฟที่ใช้อยู่ก็ยังสู้ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยก็ปิด นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับเพื่อนๆ นี่สะดวกในการใช้งานด้วยนะครับ หิ้วพกพาเก็บได้สะดวก เป็นที่เป็นทางแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนจากของเหลือใช้นะ ต่อมาเพื่อนเมื่อเราใช้งานไปแล้วระยะหนึ่ง เราก็ต้องชาร์จแบตใช่ไหมครับ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยจะให้ดู เราก็จะชาร์จแบบนี้นะ ตรงนี้ เราก็ชาร์จเข้าไป มันก็จะมีความร้อนนิดนึงนะครับ ตรงนี้เลย เนี่ยมันก็จะเป็นถ้าแบตมันโดนใช้งานไปมันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ นี่ถ้าเต็มแล้วมันก็จะเป็นสีฟ้า ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆ เวลาเต็มเขาก็จะตัดแล้วก็ไฟก็ไม่ดูดด้วยนะครับ เราสามารถจับได้ด้วย โอเค ก็ประมาณนี้นะ คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มีสันติสุขความชื่นชมยินดี คิดทำสิ่งใดก็สมใจปรารถนาทุกประการนะครับ ร่ำรวยมั่งคั่งทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ